สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AECTV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 จังหวัดชัยนาทและวัดสรรพยาวัฒนาราม จัดการแสดงละครอิงพระพุทธประวัติ สื่อผสมประกอบแสงสีเสียง ชุดอัฐมีบูชามหาปรินิพพาน และประวัติศาสตร์ของพระพุทธรูปปางประทับนอนหงายในหีบพระบรมศพ ภายในงานเล่าขานตำนานเมืองสาบยา สรรพยา อัฐมีบูชารำลึกประจำปี 2568 ที่วัดสรรพยาวัฒนาราม อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท นายวิษณุ วิทยาวราวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ร่วมรับชมการแสดงละครอิงพระพุทธประวัติ สื่อผสมประกอบแสงสีเสียง ชุดอัฐมีบูชามหาปรินิพพาน และประวัติศาสตร์ของพระพุทธรูปปางประทับนอนหงายในหีบพระบรมศพ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปางแหย่เท้า เป็นพระพุทธรูปประทับนอนหงายในหีบพระบรมศพ โดยมีพระบาทยื่นออกมาจากหีบพระบรมศพ โดยมีพระมหากัสสปะซึ่งเป็นพระอรหันตสาวก และพระสาวกรวมทั้งหมด4รูป นั่งกราบสักการะอยู่ปลายพระบาท อันเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ หาชมยากอายุกว่า 100 ปี ภายในวิหารน้อยเก่าแก่อายุกว่า 120 ปี คู่บ้านคู่เมืองสรรพยามาช้านาน โดยมีปลัดจังหวัดชัยนาท ส่วนราชการและประชาชนร่วมรับชม ประวัติความเป็นมาวันอัฐมีบูชา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว 8 วัน มัลลกษัตริย์แห่งนครกุสินารา พร้อมด้วยประชาชนและพระสงฆ์อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระณมกุฏพันธมะเจดีย์แห่งกรุงกุสินารา เมื่อวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ซึ่งนิมนต์เรียกกันว่าวันอัฐมีนั้นเวียนมาบรรจบแต่ละปี พุทธศาสนิกชนบางส่วนโดยเฉพาะพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาได้พร้อมกันประกอบพิธีบูชาขึ้นเป็นการเฉพาะภายในวัดเช่นที่ปฏิบัติกันอยู่ในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นต้นวันอัฐมีคือวันแรม8ค่ำเดือน6เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาถือเป็นวันที่ตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเป็นวันที่ชาวพุทธต้องวิปโยคและสูญเสียพระบรมสรีระแห่งองค์พระบรมศาสดาซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอย่างสุดยิ่งและเป็นวันควรแสดงธรรมสังเวชและระลึกถึงพระพุทธคุณให้สำเร็จเป็นพุทธานุสติภาวนาในกุศลการประกอบพิธีอัฐมีบูชานั้นนิยมทำกันในตอนค่ำและปฏิบัติอย่างเดียวกับการประกอบพิธีวิสาขาบูชาต่างแค่คำบูชาเท่านั้นนอกจากนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและวันแรม8ค่ำเดือน7ของทุกปีซึ่งในทางพระพุทธศาสนาคือวันอัฐมีบูชาหรือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังเสด็จดับขันธปรินิพพานได้8วันดังนั้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันอัฐมีบูชาและน้อมถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วย
ปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโตติระโสยะธา วิวันจันตุสัมภโร
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค
เทียนต่อไป นะครับ
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุโตวิจธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
นังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส สุขโตโลกวิทู ตโรปุริสธัมมสภะคะวาติสวา ภะคะวะตา โก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโย หิติสัมโมทามิ
ที่ประจักษ์
ค่ะ
นะครับ เหตุร้ายต่างๆ ก็เบาบางลง
ค่ะ
นะครับแล้วเขาบอกว่าเขาก็สามารถที่จะเผยแพร่
สรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุ กันไป สุริโย ยศยิ่งเดชพิญโย เป็นจอมปราชญ์เลย มหากรุณา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงในชุดพระพุทธเจ้าห้าพระองค์จากโรงเรียนสรรพยาวิทยาหน่อยได้ไหมคะ
วัดสรรพยาวัฒนาราม และชาวอำเภอสรรพยา ที่จะยังรู้ถึงความไม่สิ้นสุดได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวเข้าเป็นกาลครั้งหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดย
แชมพูว่านหางจระเข้ จักสานเปลผักตบชวา ล้ำคุณค่าหอพระไตร คือ
องค์ทรงโศกโศกี อสุภา ทูลว่าพระลักษณ์สุริยวงศ์ ยังไม่ปรงชีวัง อสุรา พรหมาประสิทธิ์ประสาทลูกพระพายเทวัน ไปห้ามพระ อย่าเพ้อรีบรถบทจร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089-889-2654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน